ฟากุนโด เปเยสตี เพชรที่รอวันเจิดจรัส หลังจากจบปรีซีซั่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ผ่านมานั้น แฟนบอลแมนยูไนเต็ดหลายต่อหลายคน เริ่มออกมาพูดถึงเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีทีมชาติอุรุกวัย นามว่าฟากุนโด เปเยสตีกันมากขึ้น จากฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะดูดี เล่นได้อย่างเพลินตา จังหวะกระชากลากเลื้อย ที่ทำเอาคู่แข่งล้มหัวทิ่มหัวตำกันมาหลายต่อหลายคน แถมยังดูน่าจะสามารถพัฒนาไปได้อีกเยอะกันเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับฟากุนโด เปเยสตี ปีกขวาดาวรุ่งที่ว่ากันว่าเป็นปีกที่มาพร้อมกับพรสวรรค์และรอวันเปล่งประกาย เปเยสตีนั้นเป็นชาวอุรุกวัยโดยกำเนิด เจ้าตัวได้เกิดที่กรุงมอนเตวิเดโอ ประเทศอุรุกวัยเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันหนึ่ง โดยเจ้าตัวเริ่มหัดเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุได้เพียงแค่ สี่ ขวบเท่านั้น และจากนั้นเขาก็ได้ไปอยู่กับทีมเยาวชนของราพิคาดา ต่อด้วยริเวอร์เพลทมอนเตวิเดโอ และจากฝีเท้าที่โดดเด่นเกินวัยทำให้เขาได้ย้ายมาอยู่กับเปเยรอน สโมสรชื่อดังในลีกอุรุกวัยเมื่อปี สองพันสิบแปด และการได้มาเล่นที่เปเยรอนภายใต้การคุมทีมของดิเอโก้ ฟอร์ลัน อดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เวลานั้นยังเป็นกุนซืออยู่ เปเยสตีในวัย สิบเจ็ด ปีเริ่มเผยถึงความยอดเยี่ยมและพรสวรรค์ของตัวเองออกมาทีละน้อย จนฟอร์มได้ไปเข้าตาสตาฟโค้ชของทีม และเขาก็ได้ประเดิมลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่เป็นนัดแรก ในแมตช์ที่ฟาดแข้งกับดิเฟนเซอร์สปอร์ติ้งเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเก้า และจากนั้นเป็นต้นมาเปเยสตีก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมชุดใหญ่ และยังได้รับความไว้วางใจให้ใส่เสื้อหมายเลขสิบของทีมอีกด้วย และในฤดูกาลนั้นเขาก็ได้ลงสนามให้กับทีมไปถึง สามสิบเจ็ด เกมทำได้ หนึ่ง ประตู ส่วนตำแหน่งที่เปเยสตีได้ลงเล่นเป็นประจำในทีมคือปีกขวา ซึ่งเจ้าตัวมีจุดเด่นอยู่ที่การเลี้ยงบอลและพาบอลฉีกแนวรับคู่แข่งได้ด้วยเทคนิคส่วนตัวและความเร็วที่จัดจ้าน และในบางครั้งก็สามารถโยกไปเล่นทางริมเส้นฝั่งซ้ายได้อีกด้วย โดยนอกจากการลากเลื้อยแล้วดาวเตะวัยสิบแปดยังมีเทคนิคที่ดี มีการครองบอลและเก็บบอลไว้กับตัวได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย โดยเขาถูกนำไปเปรียบเทียบว่ามีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับเปาโล ดิบาล่า กองหน้าชาวอาร์เจนตินกันเลยทีเดียว และหลังจากนั้นฟอร์มของเขาก็โดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆ จนหลายทีมในยุโรปเริ่มจับตามอง นอกจากแมนยูที่ให้ความสนใจตัวเปเยสตรี ยังมียักษ์ใหญ่อีกมากมายทั้งเรอัลมาดริด แอตเลติโกมาดริด รวมทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทีมคู่ปรับร่วมเมืองที่สนใจในตัวของเขาอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ทว่าท้ายที่สุดแล้วปีกดาวรุ่งชาวอุรุกวัยได้ตัดสินใจเลือกที่จะย้ายมาค้าแข้งให้กับยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ด้วยค่าตัว สิบ ล้านปอนด์ และเซ็นสัญญาระยะยาวถึง ห้า ปี พร้อมออปชั่นขยายสัญญาได้อีก หนึ่ง ปี และสำหรับหมายเลขเสื้อที่เขาเลือกใส่นั้นก็มีเหตุผลส่วนตัวด้วยคือ เปเยสตีเลือกที่จะสวมใส่เสื้อหมายเลข ยี่สิบแปด ซึ่งเคยเป็นเบอร์ที่เดวิดเบคแฮม ตำนานปีกขวาของทีมเคยใส่มาแล้ว แต่ตอนที่เจ้าตัวขึ้นมาอยู่ทีมชุดใหญ่ของปีศาจแดงใหม่ๆนั่นเอง และหากนับถึงปัจจุบันวันเวลาผ่านไปแล้วถึง สาม ปี ที่เขานั้นได้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนกระทั่งตอนนี้อายุอานามก็ปาไปแล้วถึง ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ก็ยังไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ได้ในระยะยาวเลย หลังจากที่สองฤดูกาลแรกนั้นเขาได้ย้ายทีมในรูปแบบยืมตัว ไปสะสมประสบการณ์กับอาราเบตที่ประเทศสเปน ก่อนจะกลับมามีชื่อในทีมชุดใหญ่ในซีซั่นที่แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้รับโอกาสมากนัก เนื่องจากว่าทีมเพิ่งจะซื้ออันโตนี ซานโตส ตัวรุก หนึ่งร้อย ล้านฝั่งขวาชาวบราซิลมาร่วมทีม แต่จนแล้วจนรอด ซีซั่นที่ผ่านมาอันโตนีเองก็ยังไม่ได้มีฟอร์มการเล่นที่ถือว่าดีอะไรมากมาย ทำให้ฤดูกาลที่จะถึงนี้มีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับที่เราอาจจะได้เห็นเจ้าหนูฟากุนโด เปเยสตี สอดแทรกขึ้นมาท้าชิงตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวากับอันโตนี หลังจากที่ช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาเขาค่อนข้างมีฟอร์มการเล่นที่ดี กระชากทีเป็นหายตลอด ล็อกหลอกคามาวิงก้าจนเสียผู้เสียคนกันมาแล้ว และยิ่งในเกมอุ่นเครื่องเกมสุดท้ายกับแอตเลติกบิลเบาที่นับได้ว่าเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาในช่วงปรีซีซั่นที่ทำเอานักเตะบิลเบาต้องดึงต้องกอดต้องรั้งต้องเตะต้องฟาวเท่านั้นถึงจะหยุดเด็กคนนี้ได้ และเขาก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเขาพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ และพร้อมที่จะเบียดแย่งตำแหน่งกับพวกพี่ๆในทีม อยู่ที่เอริกเทนฮากแล้วนะครับว่าพร้อมจะสนับสนุนแข้งอุรุกวัยรายนี้มากน้อยขนาดไหน และจะสามารถดึงศักยภาพของเขาออกมาได้มากเท่าไหร่ แฟนผีต้องติดตามกันต่อไปครับ สำหรับวันนี้แฟนผีตัวยงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ